N B I Nation Building Institute.
การบริหารภาษีเนี่ยมีหลายช่องทาง แต่วันนี้ผมจะมานำเสนอการบริหารภาษีในการจ้างงานคนพิการก่อนว่ามันมีรูปแบบอย่างไรบ้างนะครับ ขอย้อนกลับไปปฐมบทก่อน ว่าในสถานประกอบการที่ท่านมีลูกจ้างหนึ่งร้อยคนต้องจ้างคนพิการหนึ่งคน ถ้าหากลูกจ้างเกินอีกห้าสิบคน เช่นมีลูกจ้างหนึ่งร้อยห้าสิบต้องจ้างสองคนนะครับ จ้างเป็นลูกจ้างตามมาตราสามสิบสามคือทำงานในสถานประกอบการ แล้วก็หากท่านจ้างไม่ได้นะครับ ท่านต้องส่งเงินค่าปรับสามร้อยหกสิบห้าบาท คูณสามร้อยหกสิบห้าวัน เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ บาทประมาณนี้หรือตีเขาเรียกผมคือแสนสองนะครับ อันนี้คือค่าปรับ ถ้าท่านไม่จ้างงานคนพิการท่านต้องโดนปรับนะครับ และก็มีมีมาตรการลงโทษอีกมากมายแต่ผมเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็หากท่านไม่อยากจ้างไม่ได้ และก็ไม่อยากจ่ายเงินให้กองทุน หรือไม่อยากให้รัฐบาลปรับท่านนะครับ ท่านสามารถใช้มาตราสามสิบห้าในการให้สัมปทานนะครับ การให้สัมปทานมีอะไรบ้างครับ สัมปทานในข้อมาตราสามสิบห้านะครับ เพื่อให้การทดแทนการจ้างคนพิการแต่ว่าวันนี้ผมขอย้อนไปมาตราสามสิบสี่ก่อนว่าสามสิบสี่หากท่านไม่จ้างงานคนพิการท่านโดนปรับนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทต่อคนต่อปีนะครับ ปรับย้อนหลังพร้อมดอกเบี้ย และหากยังไม่จ่ายท่านจะโดนอายัดทรัพย์ และก็โดนประจานด้วยนะครับ
โดนประจานด้วย
บทลงโทษหนักมากนะฮะ นะครับ ฉะนั้นการจ้างงานคนพิการไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะ อายุความสิบปี แล้วก็เป็นคดีพิเศษนะครับ โดยที่เจ้าพนักงานหรือกระทรวงพมมีสิทธิ์อายัดอายัดทรัพย์ท่านโดยที่ไม่ต้องฟ้องศาลด้วย ในพรบเขียนไว้เช่นนี้นะครับ ฉะนั้นจึงเป็นกฎหมายที่มีความรุนแรงมากนะครับ การให้สัมปทาน แล้วไม่อยากจ้างไม่ได้ ไม่อยากโดนค่าปรับ การให้สัมปทานมีอะไรบ้างครับ มีการให้สัมปทาน เช่น ให้สถานที่ให้คนพิการไปขายสินค้า การจ้างเหมาช่วงงาน การฝึกงาน การจัดที่มีวันต่างๆ การจัดที่ไม่รับภาษาเมืองและการช่วยเหลืออื่นใด อื่นใดคืออะไรครับ อื่นใดคือการให้คนพิการไป เปิดร้านขายของชำให้เขา ใช้เงินจำนวนเงินแสนสองที่มีเนี่ยนะครับ ขายของชำเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว หรือให้เขาไปขายลอตเตอรี่ สิ่งเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ผู้บริหาร หาเงินเก่งอย่างเดียวพอไหมครับ ไม่พอฮะ คุณหาเงินเก่ง คุณสร้างยอดขายได้ถล่มทลายนะครับ แต่ถ้าคุณไม่เก่งเรื่องการลดหย่อนภาษี ก็ยังไม่ถือว่าสุดยอดของผู้บริหารนะครับ ทีนี้ผู้บริหารส่วนใหญ่นะครับ มักจะฟังใคร มักจะฟังเจ้าหน้าที่ มักจะฟัง เอช อาร์ เอช อาร์ ว่ายังไงอ๋อจ้างงานอย่างนี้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 นะครับล่าสุดเนี่ยผมอันนี้ยกตัวอย่างนะเป็นเคสที่มีบริษัทบริษัทหนึ่ง ไปเป็นกรรมาธิการด้วยกันเขา บอกว่าเขามีสาขาเจ็ดร้อยห้าสิบสาขา ผมถามเขาว่าพี่จ้างงานคนพิการครบหรือยังอ๋อไม่ต้องจ้างครับคนพิการหรอกผมมี ผมมี ผมให้เจ้าที่ไปจัดการละจ่ายเงินนิดหน่อยแล้วก็ จ้างสมสวมเอานะครับอันเหล่านี้มันเป็นกฎหมาย การจ้างงานแล้วการเป็นรายงานเท็จต่อเจ้าพนักงานเป็นความผิดการปลอมแปลงเอกสารก็และใช้เอกสารเท็จก็เป็นความผิดฉะนั้นถ้าผู้บริหารมัวแต่ฟัง เอช อาร์ นะครับ ท่านจะติดคุกโดยไม่รู้ตัว เพราะการจ้างงานคนพิการแบบการสวมสิทธิ์ อันนี้เป็นความผิด ไม่ว่าจะเป็นปลอมปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารอันเป็นเท็จ แล้วก็ รายงานเท็จต่อเจ้าพนักงาน นะครับ ฉะนั้นต้องรู้เรื่องนี้นะครับ การจ้างงานคนพิการ ได้ประโยชน์ทางภาษีอย่างไรบ้างนะครับการจ้างงานพิการท่านสามารถลดภาษีได้สองเท่านะครับไม่จำกัดจำนวน คือการจ้างงานการช่องทางการลดภาษีเนี่ยมีหลายอย่างนะครับเช่นการส่งพนักงานไปอบรมลดภาษีได้การซื้อรถก็ลดหย่อนได้การอีกมากมายการเสียการซื้อภาษีให้พนักงานการซื้อประกันภัยการซื้อการซื้อ แอล ที เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ลดได้ครับแม้กระทั่งแม้กระทั่งการจ้างคน ชรา ที่อายุเกินหกสิบปีก็ลดภาษีได้สองเท่าเช่นกันนะแต่เงินเดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแต่จ้างงานคนพิการจ้างได้ไม่จำกัดลดภาษีได้ ไม่จำกัด เมื่อกี้ผมเกริ่นว่าเราถ้าหากเรามีพนักงานหนึ่งร้อยคนต้องจ้างคนพิการหนึ่งคน แล้วถ้าบริษัทผมกำไรเยอะอยากลดหย่อนล่ะก็สามารถจ้างได้และลดหย่อนได้เช่นกันโดยที่ไม่จำเป็นจะต้อง รอให้ครบหนึ่งร้อย คำถามที่สองก็คือแล้วถ้าหากว่าบริษัทผมมีพนักงานหนึ่งร้อยคนผมจ้างหนึ่งคนแล้วอ่ะแล้วผม อยากลดหย่อนเพิ่ม ก็สามารถจ้างได้อีกไม่จำกัดนะครับจ้างได้ไม่จำกัดลดหย่อนภาษีได้สองเท่าแต่ถ้าบริษัทไหนจ้างงานคนพิการเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดหย่อนได้สามเท่า มันน่าสนใจนะครับ ถ้าท่านจะลดหย่อนภาษีได้สามเท่าและการจ้างงานคนพิการเงินเดือนก็ไม่จำกัดคุณจ้างงานคนพิการ เงินเดือนจ้างคนชราหมื่นห้าใช่ไหมแต่คนพิการคุณจ้างสามหมื่น ลดได้หกหมื่น อันนี้คือข้อดีของการจ้างงานคนพิการแล้วก็ หากคุณจ้างไม่ได้ แล้วก็ต้องโดนค่าปรับ เงินค่าปรับที่คุณเอาไปจ่ายให้รัฐบาลนั้นนะครับก็ ลดภาษีได้หนึ่งเท่า ฉะนั้นรัฐบาลก็ไม่ได้เอาเปรียบผู้ประกอบการนะครับถึงแม้ว่าจะเรียกว่าโดนปรับไหม เรียกให้เศร้าใจว่าโดนปรับนะแต่ก็ลดภาษีได้เงินภาษีนี้ไปไหนก็จะเข้าสู่กองทุนกองทุนตอนนี้ก็จะมีเงินเข้าไปถึง หมื่นกว่าล้านแล้วนะครับกองทุนส่งเสริมพัฒนาคนพิการมีเงินอยู่หมื่นกว่าล้านแล้วก็รัฐบาล ท่านประยุทธ์ก็ออกกฎหมายมาแล้วกองทุนใดที่มีเงินเกิน ห้าพัน ล้าน ยึดเข้าคลังให้หมด นะ เงินเราก็เหลือ ห้าพัน ล้านนะครับอันนี้ก็ ถ้าหากท่านนะครับสนใจจ้างงานคนพิการแล้วก็ ไม่รู้จะไปจ้างที่ไหน นะ ติดต่อที่ผมได้เลยนะครับที่สมาคมคนพิการภาคตะวันออกแต่เริ่มต้นควรจ้างที่ไหนครับควรจ้างที่ญาติของพนักงานของท่าน ถามว่าใครมีพี่น้องคนพิการอยู่บ้างให้นำมาจ้างงานเพื่อลดหย่อนภาษีได้ หากจ้างไม่ได้โทรมาหาผมครับ ขอบคุณครับ